ล็อกที่หนึ่งป้าแตนที่สองเรื่องบัญชีล็อกที่สามที่น้องบ้าน
เรากินพ่อฟื้น
จะไปปลาแล้วมั้ง
เรื่องเอาไอติมมานะ กินเลี้ยงทองโอ้ยนะ หายมันนะ
อืม
กลองน้องเมนูนี่มาท่าจะมามาให้เรื่อง พ่อเรียกไอติมมัน
ไอ้จิม
ขายอะไรบอกงี้
ไม่ต้องมากลับเลย
นะ โอ้ย
รีบขายอะไร
ไอติมแกหูจุนเด้อ นี่นะคะก็ มีเฟื่องบุญชูพาไปเฟื่องบุญชู
โอ้
โอ้ย
ลืมช่องตัวเองแล้ว
นี่ นี่นะคะล็อกที่หนึ่งนะคะป้าแตน
หาข้าวกินน้ำเถอะเด้อ
นะคะเป็นผู้ปลูก
ลืมช่อง
ล็อกที่สองเฟื่องบุญชูล็อกที่สามเสือพาไปล็อกที่สี่พ่อฟื้นนะคะก็ทำการปลูกนะคะสี่ปลูกเรื่องค่ะนี่เดี๋ยวเราจะไปตักน้ำรถนะคะ เสือ เรียกเรียกมา พี่เลี้ยง เลี้ยงอะไร เราสามคน จะเลี้ยงสามคนนี่แหละเลี้ยงเฟื่องบุญชูเสือพาไปเลี้ยงพ่อฟื้น อุ้ยทำบันไดลงหน่อยเถอะนี่น่ะ
เจ้าระวัง
ฮะ
ระวังมันลง
มันระวังยังไงพ่อมันไหลเนาะ
มีแง่ โคตรผู้ใดโหดดาวเรื่องเลยทุกคน โหดเอาโหดเอาหน้า
รถเอาเวลาแปดนาที
โอ้ยโหดเอายอด
ต้องไปดูคลิปแหละเดี๋ยวรู้ว่าใครรถเมื่อเช้า
เดี๋ยวรู้ว่าใครรถ
อืม
อันน่ะอันน่ะอันน่ะเบิ่งดูเสียล่ะ
แม่หนูเห็นแม่พินยืน
เออไม่เปียกเลย
หนูเห็นแม่พินยืนรถอยู่ ไม่รู้ใจลอยอยู่กับดาวเรืองหรือว่าอยู่กับแปดนาที
โอ้ยแดดก็ร้อนแล้ว แปลงหมายเลขสามน่าจะเป็นแปลงที่สวยที่สุด
เวอร์
คอยดูสิ ถ้าไม่เชื่อให้อมขี้หมามาเป่าพ่นใส่หน้าได้เลย
โอ้กล้าอมขนาดนั้นเลยเหรอ กล้าอมขนาดนั้นเลยเหรอ
คอยดูถ้าไม่เชื่อ
ว่าเนี่ยเขาบ่กล้าได้วะ
บางคลิปก็จะเห็นแต่ตูดนะ เอฟ ซี ดูดูให้หน่อยเด้อคลิปนะ ถ่ายตูดก็ดูตูด ถ่ายคลิปหน้าก็ดูหน้าเด้อ เอฟ ซี เด้อ
มา อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเสือจะรดของตัวเอง
ลงบุญชู
ปลูกแล้วก็ต้องรดของตัวเอง
เรียบร้อยแล้วอ้าย
เออ
โอ้ย เอฟ ซี หัวขมำเปื้อนหมดแล้วค่ะ ตอนนี้แอดเสือก็ลงไปตักน้ำรถนะคะ
แปลงที่สามของเสือพาไป
เครื่องรถเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
สวยกว่าใคร
แอน เรียกมาให้ทางนี้ด้วย
โตกว่าใคร ดอกเยอะกว่าใคร
นี่นะคะแอดเสือกับพ่อฟื้นกำลังปลูกอยู่นะคะ
โตโตไวไว เออลบลบ
นี่นะคะ พอฟื้นกับเสือนะคะ
โอ้ย
ของเฟื่องเสร็จแล้วค่ะ ฮ่า
อ่านะฮะแฟนใครก็รับผิดชอบเอาเอง
ป้าไปเอาฟางมาใส่เสือ ป้าเดี๋ยวเราไปเอาฟางมาใส่นะคะ
โอ้ลบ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 
เราไปเอาฟางมาใส่ค่ะ เอฟ ซี เสียงอะไรอ่ะ
ยังไงก็สวยสุดอะดูจาก หน้าตาคนปลูกเป็นหลักแล้วนะครับ
โอ้
เอา ขอเข้าร่มพักก่อน กินน้ำก่อนนะ เอฟ ซี นะเห็นบอกว่าพี่เฟื่องจะเลี้ยงไอติมด้วยนะฮะ รอรถไอติมมาก่อน นู่นนะคุณตา คุณตามานี่นะ ขอบคุณที่รับชมคลิปให้กับเสือพาไปนะครับ ขอบคุณครับ เลื่อนรถไอติมมาให้เลื่อนเลื่อน มาเพก็ได้มาเพ อ่ะตรงนั้นก็ได้คุณตา
นั่นแหละให้แกออกทางนี้เลย
อืมอืม
โน่นจอดตรงนี้
จอดตรงไหน
ออกไปได้
เอาตามมาทางศาลาเลยตา
เพราะว่าออกไปได้ทางนี้
เออจะได้นั่งกินตรงนี้
โอ้โห พี่เสือทำอะไรเอฟ
อ่าน้องอดิศรจะปลูกแล้ว
ซีดู
ปลูกดาวเรืองครับล็อกที่สามสวยที่สุดนั่นแหละของเสือพาไป
โอ้ พี่เสือจัดดาวเรืองเลยเหรอ
เอาเด้อคนละล็อกคนละล็อกเด้อ
อุดไว้ให้แล้ว
โอ้พ่อฟื้นสวัสดีครับ
นะ เขาให้รับผิดชอีบช่องละหนึ่งแปลงนะครับผม
สวัสด
โอ้โหหนึ่งแป้งเลยเหรอครับ
แปลงละเก้าต้นครับ
ไปให้
โอ้โห ครับผมนะ
ไปวางให้เลย
หนึ่งช่องรับผิดชอบหนึ่งแปลงแปลงละเก้าต้นนะฮะ
ไม่น่าเชื่อเลยตอนนี้ทุกคนใส่ไม่ยั้งเลยหลังจากที่เป็นสายฟาดกันมานะ เอฟ ซี นะ โอ้โห
เดี๋ยวก็พี่เฟื่องเขาจะเลี้ยงไอศครีมนะเอาขนมปังครับผม
ไม่น่าเชื่อเลยนะฮะ
ใส่ขนมปัง
โอ้ อ้าว
นี่นะฮะ
ไอศครีมก็มานะเอฟ
อากาศตอนนี้ร้อนแล้วนะฮะ
ซี วันนี้นะฮะโอ้โห เฮ้ย ต่อไปรถ YouTube เรามีหลังคาแบบนี้นะ
ร้อนมากๆ
<laughs>
เสือพาไปสวยที่สุด
อืม
เสือพาไปต้องงามอันดับหนึ่งอยู่แล้ว ตามหน้าตาคนปลูกครับ <laughs> ตามหน้าตาคนปลูกไง
อื
แปลงเราต้องสวยกว่าใคร
ม เรากับใครใช่ไหม เราเลือกได้ไหม
ขอบคุณเฟื่องบุญชูชาแนลนะฮะเลี้ยงไอศครีมนะครับผม
โอ้พี่เฟื่องเลี้ยงบอก
อืม แต่คนบางคนก็อดกินนะฮะ
โอ้โห น่าสงสารจัง สงสารตัวเองที่
อากาศร้อนจริงๆนะ
เออเอาแต่ดอกสวยปลูกเดี๋ยวมันจะแก่ก่อน
ไม่เป็นไรนี่ไงยังมีเม็ดสวยกันอยู่
นี่นะฮะไอศครีมเย
เอานมปัง
้
เอานมปัง
โอ้ทุกคนดูน่าทานมากเลยนะฮะ
น้องเมฆเอาอะไร พอพื้นเอานมปังเนาะน้องเมฆเอาอะไร เอาอะไร ไม่
อันน้อยก็คน
จะรู้ไหม
เอาอันน้อยก็โคนสองบาท
นี่นะ ฮะ สองบาทเหรอ มีเหรอ
สิบบาท
<laughs> คนขายตกใจนะสองบาท นี่นะคะ เอฟ ซี เราก็ปลูกดอกดาวเรืองแล้วเราพักก่อน นะคะ อันนี้นะคะก็ สำหรับคลิปนี้นะคะก็อย่าลืม ที พี Coffee ที พี Skin ในนามช่องเฟื่องบุญชู Channel นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
นี่ตัวอะไร
เหนื่อยนะ
สัตว์ประหลาด
กระเดา น้องดิน้องอดิศรเอาอะไร
ครับผม โอ้มีสัตว์ประหลาดด้วย ตัวอะไรเอ่ย โอ้ทำไม
ร้อนจริง เอฟ ซี
ทำไมเขาอยู่ในน้ำ เขาเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำหรือเปล่า
อืมอร่อยอร่อยดับกระหาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ
อ่ะพอเพิ่มมากินไอติมก่อน
ต้องแย่งกันนะปลูกดาวเรืองเยอะแยะ
เอาพ่อเอาก่อนนู่นนู่น นู่นพ่อนู่น
งง
เอาเอาอีกถ้วยค่ะ
ขนมปังอย่างนั้นเหรอ
จ้า ร้อน
โอ้เต็มเป่าคนคนไอขายไอติม
เอาพ่อนะอ่ะ มาด้วย เธอนั่งสไปได้ให้พ่อนั่งด้วย
แล้วก็ศาลานะครับที่มองเห็น ศาลา
น้องเมฆเอาอะไรไม่รู้เอาโคนเนาะ
ทองนะครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ศาลาเงิน
มาแล้วครับ
ศาลาทับทิม ศาลาเพชรอ่านะครับ
แล้วครับ
อันนี้สีเพชร
ออกมาจากนาแล้ว ต้องใส่น้ำ โอ้เอ่อนิกกี้นี่ก็เป็นสัตว์ที่บุกทุ่งน้ำไปแล้วนะครับ
อันว่าดิซอนเอาอะไรเหรอ
โอ้มีข่าวดีอะไรครับ
อ๋อพี่นี่แหละ